กลุ่มคนรักเพลงหัวหินจัดประกวดร้องเพลงและแดนเซอร์ค่ะ วันที่ ยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบแปด นาฬิกา ที่ห้องอาหารนาวีภิรมย์สถานพักฟื้นข้าราชการกองทัพเรือส่วนกลางหัวหิน ถนนแนบเคหาสน์ อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ กลุ่มคนรักเพลงหัวหินจัดงานเลี้ยงพบปะสังสรรค์ประจำเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งกลุ่มคนรักเพลงหัวหินจัดขึ้นต่อเนื่องกันเป็นประจำทุกเดือน โดยมีสมาชิกทั้งหญิงและชายมาจากหลากหลายอาชีพที่เกษียณอายุจากหน่วยงานภาครัฐ เอกชน และประชาชนที่รักในการร้องเพลง เต้นรำกว่า แปดสิบ คน เป็นสมาชิกและรวมตัวกันมากว่า สิบ ปี ปัจจุบันมีนางสาวอุไรวรรณคงเพลงรองนายกกิ่งกาชาดอำเภอหัวหิน และผู้บริหารโรงแรมทิพย์อุไรซิตี้หัวหิน เป็นประธานกลุ่มคนรักเพลงหัวหิน ได้ขึ้นกล่าวให้การต้อนรับสมาชิกกลุ่มคนรักเพลงหัวหิน สำหรับกิจกรรมในเดือนนี้ได้จัดแบ่งกลุ่มสมาชิกออกเป็น สิบสอง กลุ่ม เพื่อให้สมาชิกได้ร่วมกิจกรรมสันทนาการในการร้องเพลงหมุนเวียนในแต่ละกลุ่ม และร่วมลีลาศเต้นรำกันอย่างสนุกสนาน พร้อมจัดให้มีการประกวดร้องเพลงและแดนเซอร์ ชิงเงินรางวัลชนะเลิศ สามพัน บาท รองชนะเลิศอันดับหนึ่ง สองพันห้าร้อย บาท รองชนะเลิศอันดับสอง หนึ่งพันห้าร้อย บาท และรางวัลชมเชย หนึ่งพัน บาท ซึ่งกลุ่มคนรักเพลงหัวหินยังได้รับเกียรติจากนายประสูติหอมบันเทิงในอำเภอหัวหินพร้อมภรรยา นายปัญญาสอนวิสัยอัยการอาวุโส นายวชิระหัสดีพงษ์อัยการผู้เชี่ยวชาญสำนักงานอัยการพิเศษฝ่ายคดีปราบปรามการทุจริตหนึ่งภาคเจ็ด ร้อยตำรวจเอกธราทิพย์เพ็งบุญชู อัยการจังหวัดคุ้มครองสิทธิและช่วยเหลือทางกฎหมายและการบังคับคดีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ และแขกผู้มีเกียรติหลายท่านร่วมงานและขึ้นกล่าวอวยพรเนื่องในวันคล้ายวันเกิดแก่สมาชิกกลุ่มคนรักเพลงหัวหินที่เกิดในเดือนสิงหาคมนี้ ทั้งนี้กลุ่มคนรักเพลงหัวหินจะจัดงานเลี้ยงสังสรรค์เดือนละครั้งที่ห้องอาหารนาวีภิรมย์หัวหิน รวมทั้งจะออกเยี่ยมเยียนเพื่อนสมาชิกกลุ่มที่เจ็บไข้ได้ป่วยเป็นการสร้างขวัญและกำลังใจให้กับสมาชิก พร้อมขอประชาสัมพันธ์ฝากถึงผู้ที่ชอบร้องเพลงและเต้นรำ สนใจสมัครเป็นสมาชิกกลุ่มคนรักเพลงหัวหิน โทรสอบถามรายละเอียดได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า แปด ห้า หก สอง ห้า หก ห้า หนึ่ง